สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ทางสามแพร่ง ทางไม่ดี ทางผีผ่าน จริงหรือ แพร่งเป็นคำที่ใช้เรียกทางแยก ที่มีลักษณะเป็นทางแยกสามทาง ถ้าเอ่ยถึงทางสามแพร่งแล้ว ในอดีต ผู้คนมักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนานา เป็นเรื่องราวที่มีอาถรรพ์ โดยเชื่อกันว่า ทางสามแพร่งนั้น เป็นที่สิงสถิตของบรรดาสัมภเวสีต่างๆ ทั้งเทพที่เป็นเจ้านายของภูตผีปีศาจ วิญญาณของผีตายโหง ผีฆ่าตัวตาย และอื่นๆเป็นต้น ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่า ทางสามแพร่ง จะมีเจ้านายแห่งผีอาศัยอยู่ จะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคนดี ไม่ให้วิญญาณร้ายมาอาละวาด โดยทั่วไปแล้ว หลายคนมักพูดว่า บ้าน ร้านค้า หรืออาคารต่างๆ ที่ตรงกับทางสามแพร่งนั้น เป็นฮวงจุ้ยที่ไม่ดีเสมอ ก็ยังมีบ้าน ร้านค้า หรือกิจการ ที่เจริญรุ่งเรืองในบริเวณทางสามแพร่ง ที่เปิดค้าขายกันมานานเช่นกัน ซึ่งความเป็นจริงแล้ว ทางสามแพร่งนั้น เปรียบเสมือนช่องลมขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นช่องบีบให้อากาศ หรือลมนั้นเข้ามาสะสมได้มากเป็นพิเศษ และส่วนด้านถนน ที่มีรถยนต์วิ่งเข้าหาบ้าน หรืออาคาร ตรงทางสามแพร่ง ก็จะรับพลังงานรุนแรงเป็นพิเศษอีกด้วย เนื่องจากรถยนต์ เวลาวิ่งเข้ามา ก็จะลากกระแสพลังงานมาด้วย สังเกตได้ เมื่อรถยนต์วิ่งผ่านเราใกล้ๆนั้น เราจะรู้สึกถึงแรงลมที่รถวิ่งผ่านไป โดยลมเหล่านี้ก็เป็นพลังงาน ดังนั้นบริเวณทางสามแพร่ง จะได้กระแสพลังงานสะสม จากที่รถยนต์วิ่งแล้วลากเข้ามาหาตัวบ้านหรืออาคารบริเวณนั้นเป็นพิเศษ จึงสรุปได้ว่า บ้านและอาคารที่อยู่ตรงทางสามแพร่ง มีโอกาสได้รับพลังงานมากและรุนแรงเป็นพิเศษ แต่ถ้าการรับพลังที่มากนั้น ไม่ได้แปลว่าต้องร้ายเสมอไป ทางสามแพร่งที่ร้ายนั้น ไม่ได้เกิดจากการที่บ้านและอาคารเหล่านั้น รับกระแสพลังงานมากจนเกินไปเป็นพิเศษ แต่จะต้องบวกกับการที่ทำเลนั้น หันไปเจอทางสามแพร่ง จากองศาทิศทางของพลังร้ายอีกด้วย เพราะทางสามแพร่ง เป็นแค่ตัวบอกว่า บริเวณนั้น มีพลังงานมากเป็นพิเศษ แต่หากเจอองศาทิศทางที่ร้ายด้วยนั้น ก็จะแปลว่า พลังงานที่พุ่งเข้ามาจากทางสามแพร่งนั้น ร้ายรุนแรงเป็นพิเศษ จึงทำให้ส่งผลร้ายกับผู้อยู่อาศัยในบ้านและอาคารบริเวณทางสามแพร่งเหล่านั้น แต่ขณะเดียวกัน หากทางสามแพร่งนั้น มาจากทิศทางองศา ที่มีพลังงานลึกลับกลายเป็นพลังงานรุนแรงของทางสามแพร่งนั้น ช่วยกระตุ้นพลังของทิศทางที่ดี จึงส่งผลให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองมากเป็นพิเศษได้ ด้วยสาเหตุนี้ จึงทำให้มีบ้านหรืออาคาร ที่อยู่ตรงทางสามแพร่งบางที่ มีปัญหาต่างๆนานา แต่บางที่กลับเจริญรุ่งเรืองได้ วิธีแก้เคล็ดทางสามแพร่ง 1. ทำกำแพงบ้าน กำแพงบ้านในตำแหน่งดังกล่าว ควรออกแบบให้เป็นกำแพงที่สามารถปกปิดได้ เหมาะกับลักษณะแบบกำแพงปูนด้านล่างปิดทึบ ด้านบนสลับด้วยวัสดุอื่นๆเพื่อความสวยงาม ติดไฟไว้ตามเสากำแพงเพื่อให้แสงสว่างยามค่ำคืน 2. ตำแหน่งประตูรั้ว ประตูรั้วบ้าน ควรจะต้องอยู่ในตำแหน่งเยื้องจากทางที่พุ่งเข้ามา อาจต้องคำนวณดูว่า บ้านด้านใดกินพื้นที่ทางสามแพร่งมากกว่ากัน ให้เลือกทางที่กินพื้นที่น้อยที่สุดเพื่อเป็นการหลบมุม และไม่ควรเปิดประตูทิ้งไว้ เปิดเฉพาะช่วงเวลาเข้าออกเท่านั้น 3. เสริมรั้วต้นไม้ ต้นไม้เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะช่วยแก้ปัญหาฮวงจุ้ยได้ เพราะต้นไม้นับเป็นเกราะป้องกันอีกชั้นควบคู่กับกำแพงบ้าน ซึ่งในทางฮวงจุ้ยเชื่อว่าจะช่วยลดพลังงานที่ไม่ดีให้เบาลงได้ ไม่แนะนำให้กระจกอยู่ตรงกับประตู เพราะจะทำให้โชคที่กำลังจะเข้ามาสู่ร้านเราสะท้อนออกไปหมด หากนำหลักความจริงเข้ามาวิเคราะห์ ต้นไม้ช่วยในการกรองฝุ่น แสงสาดส่องจากรถยนต์ บดบังตัวบ้านได้อย่างดี ควรเลือกพันไม้ที่เหมาะกับการทำรั้ว เช่น ต้นโมก ต้นแก้ว ต้นชา หรือไม้ยืนต้นอื่นๆ เป็นต้น 4. จัดสวนหน้าบ้าน พื้นที่หน้าบ้านควรใช้เป็นพื้นที่ว่างสำหรับการจัดสวน ตำแหน่งบ้านร่นระยะเข้าไป หลักการดังกล่าวไม่เพียงแก้ฮวงจุ้ยได้ แต่ยังเหมาะกับการเสริมฮวงจุ้ยให้กับบ้านทั่วไปอีกด้วย บ้านที่ดี ควรมีพื้นที่สวนหน้าบ้าน ไม่ควรให้บ้านอยู่ชิด ติดรั้วมากจนเกินไป 5. ทำทางเท้า หากเป็นโครงการบ้านจัดสรร โดยทั่วไป นิยมทำทางเท้าไว้ให้แล้ว แต่หากไม่มี เจ้าของบ้านสามารถทำเป็นทางเท้าเพิ่มเติมได้ อาจนำกระถางต้นไม้มาประดับตกแต่งให้แลดูสวยงาม มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น ทางสามแพร่ง หากอยู่ตรงบ้านเรือนใครแล้ว คนโบราณจะแก้ไขด้วยสิ่งเหล่านี้ เพื่อทำให้ร้ายกลายเป็นดี 1. เสือคาบดาบ เพราะเชื่อกันว่า เสือเป็นพาหนะของเซียน สามารถปราบความอัปมงคลได้ 2. กระจกแปดเหลี่ยม หรือยันแปดทิศ ใช้สะท้อนสิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย ไม่ให้เข้ามาในบ้านได้ โดยให้ออกไปในทิศอื่นๆแทน 3. กระจกแผ่นเรียบ เป็นการเพิ่มปริมาณของสิ่งนั้นให้มีมากขึ้น เช่น การนำไปติดไว้ที่มุมมั่งคั่ง เงินทองลาภผลมีทวีคูณ 4. กระจกนูน ติดขึ้นเพื่อการแก้ไข เป็นการติดเพื่อการกระจายสิ่งที่เลวร้าย 5. กระจกเว้า เป็นการดูดซับสิ่งที่เป็นมงคล ข้อควรระวังในการติดตั้ง คือควรอยู่เหนือศีรษะ เมื่อส่องแล้วจะเห็นใบหน้าได้ชัดเจน ตู้ปลา อ่างปลา เพื่อเสริมความสดชื่น เกิดความร่มเย็น ก่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ แก้ไขความหยุดนิ่ง ความแห้งแล้ง 6. กระดิ่ง ระฆัง ช่วยในการเพิ่มพลังอันสดใส ช่วยเรียกโชคลาภเงินทอง 7. เนินดิน ภูเขาหิน หิน พีระมิด ถูกโฉลกกับทางสามแพร่ง ที่อยู่ในตำแหน่งทิศใต้ 8. ไฟ โคมไฟ ตะเกียง 9. ต้นไม้ ต้นหญ้า ศาลานั่งเล่น 10. ลูกแก้วคริสตัล เป็นการกระจายพลังงานที่ดี ให้ไหลเวียนเข้าบ้าน ช่วยแก้จุดอับมุมทึบของบ้าน 11 ขลุ่ย พิณ แคน ทำให้ลมนั้นผันแปรเป็นเสียงดนตรี นอกจากให้เป็นแสงสว่างสำหรับบ้านที่มีคาน เพดานต่ำ ซอกตึก หรือทางเดินที่อับ แคบและทึบ 12 วงกลมเจาะรูเป็นรูปสี่เหลี่ยม ซึ่งถูกโฉลกกับทางสามแพร่งที่อยู่บริเวณทิศเหนือ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่อง ทางสามแพร่ง ทางไม่ดี ทางผีผ่าน จริงหรือ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ